สวัสดีนะครับท่านผู้ชมทุกท่านนะโอ้หัวยองแต่เศร้าพี่น้องนะ โอ้ ดูดีแล้วแจ๋วล่าสุดท่านผู้ชมทุกท่านนะ ก็ได้เวลาอันสมควรที่เราจะมาเช็ดถูทำความสะอาดเหมือนเดิมนะพี่น้องเอ๋ย นะครับ ก็เหมือนเดิมนะมีแต่รอยน้องหมานะจากมันบ่อึดมองนอนบ่ฮึ ถ้าผมเป็นหมานะผมจะไปนอนที่ดีกว่านี้ นะ อย่างเช่นใต้ถุนบ้านนะ โน่นใต้ถุนบ้านโน่นก็แจ๋ว บรรยากาศดี นะครับ ก็แปลกเนาะน้องหมามันชอบขึ้นมานอนไอ้นี่เนาะ นะเห็นแต่ร้อยหมาพี่น้อง นะครับเดี๋ยวเราจะเขียนป้าย ห้ามน้องหมาขึ้นมานอน นะครับเพราะว่าเราเคยเห็นข่าวเขาเสนอข่าวมาว่า ห้ามนกพิราบมาเกาะที่ศาลา รู้สึกว่าเคยออกข่าวไปครั้งหนึ่ง ได้ผลนะ เอฟ ซี นกพิราบมันก็ไม่มาเกาะแล้วไม่มาขี้ละ ล่าสุดไม่รู้มันเป็นเพราะว่านกมันอ่านหนังสือออกหรือเปล่า น้องหมามันน่าจะอ่านหนังสือออกเหมือนกันนะ เพราะว่าเราควรที่จะเขียนป้ายห้ามน้องหมาขึ้นไปเหยียบ นะ เป็นไปได้นะห้ามหมาขึ้นไปนอน ป้ายใหญ่ๆเลย แปะ เอฟ ซี ว่าเป็นไปได้ไหม ผมว่าเป็นไปได้นะผมเนี่ยเริ่มบ้าแล้ว <laughs> แจ๋วท่านผู้ชม ล่าสุดนะท่านผู้ชมทุกท่านนะเดี๋ยวเราจะมาทำความสะอาดนะฮะโอ้โห แจ๋วพี่น้อง นะเห็นเมื่อวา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 นโซเลหน่อยหนึ่งนะท่านผู้ชมทุกท่านนะ มีอ่าช่องช่องหนึ่งนะครับอ่า เอา เหตุการณ์วันนั้นขึ้นไปแขวนใน เอฟ ซี มีช่องช่องหนึ่งนะครับวันนั้นมีอ่าเขาเรียกอะไรนะลมหัวกุดมาแล้วมันก็หมุนติ้วๆอยู่แถวนี้ แล้วมันก็เลยพัดถุงดำ ถุงดำนั้นมันเป็นถุงที่ อ่าทางเคอรี่หรือว่าทาง อ่าขนส่งเขาส่งของมา แล้วมันเป็นสีดำๆนะเขาส่งของมาแล้วแกะ นะแกะแล้วก็ยังไม่ได้ไปทิ้งใน เอฟ ซี แกะแล้วก็ของเขาก็อยู่ตรงนี้แหละนะครับลมหัวกุดมันมาเสียก่อนนะท่านผู้ชมทุกท่าน พอลมหัวกุดมันมามันก็พัดเอาถุงนะครับถุงดำแต่ว่ามันไม่ใช่ถุงขยะมันเป็นถุงที่เขาห่อห่อของนะ ในใน Lazada หรือว่าใน Shopee นี่แหละ นะ มันปลิวขึ้นไปพอมันปลิวขึ้นไปเลยจะให้เก็บยังไงล่ะนะถุงหนึ่งน่ะ แค่นี้ก็เอาไปแขวนพี่น้องเอ้ยไม่อยากจะถือเลยไม่มีอะไรจะแขวนแล้วใช่ไหมเนี่ย <laughs> หาว่าเราอาจทิ้งขยะเกลื่อนกราดหาว่าเราอ่าไม่มีการจัดเก็บขยะนะนี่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 ถังขยะเขามาเก็บกันทุกอาทิตย์โน่นเห็นบ่สีเลี้ยงเลี้ยงนะ เออ เห็นบ่นะเห็นบ่นะนะก็มี หน่วยงานที่เขามาเก็บขยะอยู่นะ เพราะฉะนั้นนะขยะเนี่ยเราเราไม่ได้ว่า ทิ้งเกลื่อนกลาดได้ให้ไปดูก็ได้โชว์ก็ได้ อ่ะถังขยะเราเนี่ยเมื่อวานเขาเพิ่งจะไปเก็บ นี่ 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 เขาเพิ่งจะเก็บไป นะฮะเพราะฉะนั้นการจัดเก็บขยะที่เนี่ยมันจะ มีระบบการจัดเก็บอยู่แล้วใน เอฟ ซี เพราะว่าปกติเราจะใช้รถลุงพันธุ์ในการขนขยะไปทิ้งแต่ทุกวันนี้เราไม่ต้องแล้ว เพราะเขาจะมามาเก็บถึงที่นะ อ่าสบายใจหายห่วงนะท่านผู้ชม อ่ะ เบาๆไล่พี่น้อง เราก็จะมาทำความสะอาดอุ้ยนะศาลาธิดาเศรษฐีนะพี่น้องนะเฮ้ย เอา ก็แบ่งหน้าที่กันทำนะหลายๆคนก็ช่วยกันคนละไม้คนละมือเนาะใครสะดวกตรงไหนก็จัดตรงนั้น เดี๋ยวผมก็จะเช็ดถูทำความสะอาดดีหน่อยที่มันฝนไม่ตกใน เอฟ ซี ถ้าเกิดฝนตกเนี่ยมันมันจะทำความสะอาดยากเพราะมีแต่น้ำ แต่ตอนนี้มันจะง่ายกว่าเดิมเพราะว่ามันแห้ง เราก็แค่ชุบน้ำมันหมาดแล้วก็เช็ดได้เลย ล่าสุดใครกินข้าวโพดแล้ววางไว้นี่เนาะนี่ เออเงียดเอาเนาะ ซาร่าก็ได้ ฝากประกาศไปถึงพี่น้อง YouTube กินแล้วก็อย่าเย็ด นะกินแล้วเย็ดถุงขยะ เบิ้ง สูสิเย็ดหาสิแตกอีหยัง เย็ดตามมุมตามนั่นตามนี่บัดคอยเว้าแล้วว่าประจาน
เปล่านะ
เย็ด เย็ดมัดสุสุมุมเลยเดี๋ยวนี้ เบิ้งในถุงขยะนี่สูก็ยัดคักยัดแนวโพด คันเว่าแน่ก็ว่าสิประจานบดีบดี ต้องให้ยายฮันนี่เนาะ
อะไร
เออให้ยายนี่ว่าว่า อันพูดแบบวันนั้นรู้สึกว่าจะได้ใจอยู่นะ
ศักดิ์สิทธิ์มากบ่
ใช่ วันนั้นรู้สึกว่าชอบใจกันใหญ่เลย
คำพูดลุงไม่ศักดิ์สิทธิ์บ่ ลุงพูดแล้วบอกหูตรง นี่พูดว่าเกรงใจเนาะ เอาลอยคำมันนี่เอาคำเดียวก็ถือที่เป็นมกเป็นใจแท้ ศักดิ์สิทธิ์หลายก็บอกว่าขอเลขมาแล้วจ้ะ
มีใครคอมเมนต์มาบ้างไหมเนาะนะคะ
พอดีว่าวันนี้อารมณ์ไม่ค่อยจะดีนิดหน่อยนะท่านผู้ชม <laughs> อารมณ์ไม่ค่อยจะดีนิดหน่อยนะฮะก็เลยอ่า
อ้าว
จมแต่เศร้าพี่น้อง
เข้ามาไม่ถึงนะคะ เอฟ ซี เข้ามาสู่ช่องแล้วนะคะ เข้ามาคอมเมนต์กันหน่อยนะ อย่าให้ยินแต่เสียงในอย่างเดียวนะคะ เอฟ ซี ต้องได้ยินเสียงแอดอ่านเมน เอฟ ซี ด้วย
จมแต่เศร้ากันดิ <laughs> เอาละ อันนี้ยินเสียงข่อยมาที่แก้วเลยนะพี่น้อง ถ้าผมไม่มีเสียงนี่มันจะแปลกเลย จะดีหน่อยรอยหมามันไม่ค่อยไอ้นี่เท่าไหร่ ถ้าเกิดฝนตกเนี่ยรอยหมามันชัด แต่นี่มันมีแค่ฝุ่นนะทีเรากวาดกวาดหน่อยแล้วก็เช็ดก็แจ๋วแล้ว นี่ ก็ฝากพี่น้องของเราเนาะกินแล้วก็อย่ายัดนะถังขยะอยู่ใกล้ๆนี้นะ ถ้าผมพูดก็ว่าผมประจานนะพี่น้อง ผมไม่ได้ประจานนะพี่น้อง นะผมอยากให้เห็นแล้วก็เห็นคลิปนี้แล้วก็เฮ็ด นะครับบ่แม่นว่ามีคนเฮ็ดทำความสะอาดแล้วสิทิ่มหม่องใดก็ทิ่มมันบ่แม่นพี่น้อง มันบ่ถูกต้อง นะเห็นคลิปนี้แล้วก็อย่ามาโกรธให้ข่อยเด้อ บ่แม่นมาฮอดได้ด่าข่อยเด้อ <laughs> เออก็ช่วยช่วยกันไม่ใช่ว่า อันกินแล้วก็ยัดไปทั่ว นะ ข่อยสิมีปัญหาบ่ฮึปล่อยคลิปนี้ลงไปนี่คันมื้ออื่นข่อยบ่ได้มาเฮ็ดความสะอาดอยู่นี่แสดงว่าอัน เขาเจ้าด่าข่อยเด้อพี่น้อง <laughs> โอ้หยอกว่าหยอกนะครับบ่มีหยังดอกข่อยก็เฮ็ดคือเก่าอะละ อ่ะคลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้ละพี่น้อง
ในครัว